ป่าหิมพานต์ ป่าหิมพานต์เป็นป่ามหัศจรรย์ เป็นป่าวิเศษ เป็นป่าของนางฟ้านางสวรรค์ มีต้นไม้ต้นหนึ่ง เป็นต้นไม้มหัศจรรย์ พระอรหันต์ทั้งหลายหรือพระอริยเจ้าทั้งหลาย มักจะนำผลของมันมารักษาให้แก่ชาวโลก ที่กำลังมืดมนโหยหวนครวญคราง ไร้ทิศทางที่จะไป ผลของต้นมักกะลีผลนี่แหละจะรักษาได้ แต่หนทางที่จะไปก็แสนยากแสนลำบาก จะไปด้วยยานช้างหรือยานม้าหรือยานยนต์ในปัจจุบันก็ไปไม่ได้ จะไปได้ทางเดียวคือหนทางแห่งมรรค หนทางแห่งมรรคคือหนทางแห่งพระอริยเจ้าท่านใช้เดิน ป่าหิมพานต์ชาวโลกก็ไม่สามารถที่จะไปได้ พระอรหันตสาวกทุกพระองค์ จะต้องไปป่าหิมพานต์ทุกพระองค์ ต่างจากพระอรหันต์บ้านเรา ไม่เห็นว่าไปป่าหิมพานต์ เห็นแต่ว่าไปป่าภูเขาควายประเทศลาว ไปเห็นเสือ ไปเห็นถ้ำ ไปเห็นผี ไปเห็นวิญญาณ ในป่าหิมพานต์จะไม่มีสิ่งเหล่านี้ ท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านเป็นนักปฏิบัติ ท่านไปป่า ท่านเอาสิ่งเหล่านี้มาแสดงแก่ญาติโยม ท่านเห็นได้แค่นี้เอง มันไม่แปลกตรงไหนเลย ป่าที่ท่านไป ใครๆเขาก็ไปได้ เหมือนกันทุกคน ชาวบ้านก็ไปได้ ท่านไปเห็นเสือ ไปเห็นผี เห็นถ้ำ ชาวบ้านก็เห็นได้เหมือนกัน นายพรานเขาก็เห็นเสือเห็นถ้ำเหมือนกัน สิ่งที่ท่านเห็นมาเล่ามานั้น มีแต่เรื่องของโลกทั้งนั้นแหละ ไม่เห็นมีธรรมะอะไรเลย ไม่เห็นมีธรรมะมาสอนแก่ชาวโลก ให้เขาเกิดปัญญา ผู้เขียนเองก็เป็นฆราวาส ไม่มีเจตนาที่จะกล่าวร้ายให้ใคร เพียงอยากชี้แจงให้เกิดปัญญา ฟังมาจากสวรรค์ท่านอธิบายให้ฟัง เพราะว่าท่านไม่สามารถจะมาใช้ญาณโลกิยะของชาวโลกได้ ข้าพเจ้าจึงทำหน้าที่นี้แทน อยากชี้ให้ชาวโลกเห็นว่า พระอรหันต์ผู้ยังไม่ออกจากโลก เอาแต่โลกมาสอนโลก ชาวโลกก็นึกว่าแต่เขาสอนธรรมที่ไหนได้ เขายังไม่เห็นธรรมเลย นี่แหละพระอรหันต์ไม่ได้ไปป่าพระหิมพานต์ ไม่มีมรรคผลอะไรมาสอนแก่ชาวโลก พระธรรมหมุนซ้ายหรือหมุนขวาก็ยังไม่เข้าใจ สอนให้เขาไม่ให้ยึดในรูปในนาม แต่การกระทำกับสวนทางกัน เอากระดูกเป็นพระธาตุมาโชว์บ้าง เอาพระอรหันต์มาโชว์บ้าง เอาสังขารไม่เน่าไม่เปื่อยมาโชว์บ้าง เดินโชว์ตามท้องถนนบ้าง สิ่งเหล่านี้ก็เห็นมีแต่รูปแต่นามทั้งนั้น โชว์ให้แต่โลกเขาหลง สอนให้แต่เขายึดมั่นถือมั่นในรูปในนาม ยึดจนแน่นจนฝังจมเกลียว บางคนหมุนแน่นจนเกลียวขาดเลยก็มี ไม่เห็นมีใครสอนให้หมุนซ้าย คลายออกจากการยึดมั่นถือมั่นในรูปในนามเลย ถ้าหมุนซ้ายค่อยๆคลายออก เดี๋ยวก็หลุดพ้นออกไปเอง นี่แหละ การทำให้โลกเขายึดมั่น ส่วนการที่จะไปป่าหิมพานต์มีอยู่ทางเดียวคือ หนทางแห่งมรรค หนทางแห่งดวงปัญญา ผู้ที่ตั้งอยู่ในทางแห่งมรรคเท่านั้นที่จะเห็นแสงสว่าง เห็นหนทางที่จะไปสู่ป่าหิมพานต์ได้ ผู้ที่ตั้งตนอยู่ในมรรค คือผู้ที่ตั้งตนอยู่ในลัทธิของพระพุทธเจ้าที่ถูกต้อง ลัทธิของพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องคือลัทธิมหานิกาย คือลัทธิที่เก่าแก่สืบสายมาจากครั้งพุทธกาล เป็นลัทธิเกิดจากปัญญาญาณของพระพุทธเจ้า และพระอริยเจ้าทั้งหลาย นี่คือการเห็นแบบสัมมาทิฏฐิ เห็นไปตามความถูกต้อง และคือการตั้งตนอยู่ในมรรค ส่วนลัทธิอื่นๆที่เกิดขึ้นมากมายในบ้านเรา ส่วนลัทธิอื่นยังไม่เห็นไปตามความจริง และยังไม่เห็นทางมรรคอย่างแน่นอน ไม่ใช่เกิดจากดวงปัญญาญาณของพระอริยเจ้า เห็นแค่บาทหรือสีผ้าก็จะรู้เลยว่า อยู่ในมรรคหรือไม่อยู่ในมรรค และก็ไม่ใช่หนทางแห่งสัมมา ส่วนการแสดงธรรมผ่านสื่อต่างๆก็เช่นกัน อ่านหนังสือมาสอน อ่านตำรามาสอน นั่นไม่ใช่การแสดงธรรม นั่นคือการแสดงโลก สอนโลก เอาโลก สอนโลก มีแต่จะพาให้เขาหลงโลกหลงทาง ห่างออกจากธรรม พุทธวจนะก็อีกเช่นกัน พูดเรื่องของญาณนั้นญาณนี้ นั่นก็มีแต่เรื่องของโลก อ่านจากหนังสือมา นั่นก็ไม่ใช่การแสดงธรรม การแสดงธรรมต้องแสดงไปตามธรรมชาติ พระธรรมจริงๆไม่มีหรอกญาณโน้นญาณนี้ แม้แต่ยึดเม็ดทรายเพียงเม็ดเดียว ท่านก็จะไม่สามารถไปป่าหิมพานต์ได้เลย ท่านไม่ต้องพูด ก็จะเป็นพุทธวจนะอยู่แล้ว ถ้าพูดออกมาก็จะผิด พระธรรมความจริงจะไม่มีในหนังสือในตำรา ในกองสังขารตัวเรานี้เองต่างหาก ล้วนแล้วแต่เป็นกองสังขารธรรม นั่งอยู่ก็เป็นธรรม นอนอยู่ก็เป็นธรรม เดินอยู่ก็เป็นธรรม พระธรรมทั้งหลายเกิดอยู่ที่เรานั่นแหละ <coughs> อุปมา ไม่มีเราก็ไม่มีพระอาทิตย์ แสงสว่างไม่ได้เกิดจากพระอาทิตย์ แสงสว่างเกิดได้เพราะเรา เราเป็นผู้รู้แสงสว่าง สว่างจึงเกิดที่เรา เพราะมีการเกิดนี่แหละ จึงเป็นการเกิด เป็นเหตุแห่งทุกข์ ทุกข์เพราะการเกิดนี่แหละ คือการเห็นอริยสัจ นี่แหละคือมรรคผลของพระอริยเจ้า นำผลของมรรคผลมาในป่าหิมพานต์มารักษาชาวโลกให้พ้นจากความมืดมนที่หลงทางจากพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าอนุญาตให้เป็นแค่สมมุติสงฆ์ เพราะฉะนั้น เหตุผลดังที่กล่าวมาจึงไม่ใช่วิสัยของพระอรหันต์ สมเหตุสมผลอย่างไรจงพิจารณาให้เกิดปัญญา